าอ่อนกันมาคูจักลองภาพภาพอ่ำยาม,มีผาคู่ว่ามันเกิดเป็นมาอะไรเจิงหือเย่าก่ออ่ำคู่ว่ามันตีเป็นมาเมือ่อไรเขาตีขัดใจคอกง,งักเปิดปางแจง้งแรงอะไรลองตั้งคู่ลึกลับอันไหนเขาตีจมตัวเล็บเฮนจุ่มปลายสายอันอ่อนเอาลูกของกางเขาเป็นแหลกลายหาตั้งคู่มามมึตั้งนำ้ำ เมื่อเหลียวในะจุ้มเขาเดคัดเจอเละเพนหูอะไรว่าสายผ้าแมพสายผ้าผ้าเจ้านั้นเหจึเคือเป็นม้าเป็นม้าย้อนเพสังลูกดีแล้วเป็นม้าเจ้านั้นฝาฝ่า,ามันมีเอ็นแห่งไฟสมเด็ๆมันเห็ดเอไฟในเมืองหลงลับกว่าตั้งเมืองไรก้อยกาเมื่อเหลียวในะจุ้มปลายสายเขาคัดเจอตาเด ต่อสู้ด้วยเพ่เขียนลงอันเข้าอำหูจับมันนั่นเขาเตะอาหูล็อกไล่แต่เตะให้กลางมันก้ยกระเพ่เขียนลงอันเข้าหูจับมันในลีนั่นเฮ้าเตะหูจับล็อกไล่แต่เตะให้กลางมันก็จาเป็นไปจุ่มเขาตึกหังแหงเครื่องจามเสียเขาจู้ตีอันผลลมแหงจุ่มเขาเป็นหนึ่งในจุ้งใบซายอันมีไว้อยู่ในหลบตั้งน้ำกูวันกูเมืองจอดกว่าโตตั้งกำผาเขามีตั้งคฐาน นำป้อตาดตีคนหาลองตั้งคูเสมาปืดเน้คนตั้งนำ้ำตีตึกลงแอม i r e ส t เตเป็นตัวอย่างอันจ้ด้วยลองสายฟ้าผ่ากำอ่อนตั้งสุดจุ้มเล็บเห็นลองสายฟ้าผ่าเนื้อแก,กงปีเฮงกอปากสามสิถึงปีเฮงกาปาก40่สิบเจอเขาเลยเจอตีในเป็นตีอันจ้ำลองสายฟ้าผาแต่แมันผ้าพผานั่นอันเลยผาปอกแล้ว กเข้าทตั้งหนึ่งปีนั้นมันผ่าหินตึกหลงแอมเปรไฮต์ถึงเซากัปาปจุ่มปสายเขาจังไรคู่จักไม้ต้องไหวลองสายผ้าผ่าอันอ่ำยำผู้มาสิบอกสายผ้ามันมีตั้งยาวสามถึงสี่ไม้ก้ยกาตั้งกวางมีหมอกหนึ่งนิ้วก้วยมันไม่ละเสปื้นผิวกลางวันหมอกหาบุญอําว่าตีลึกลับกระหือมันก็อําลรอดไลกวนเขาคู่จักมัน สภาวะลองผ้าผ้ามันเกิดเป็นมะเมอ่ออิเล็กตรอนอันลูกดีหมอกกลมและสายล้มตั้งเหนือนั้นลงมาจู่ผิวโลกกำพักอันไต้เท้าปลองใจง่ายนั่นเต้เทายามหันปิดถีอำน,นาจหมักให้ทัดอันมีภ่ายหนึ่งเป็นผ่ายถอนภายหนึ่งเป็นภายลอ้ออันนั้นเท้าห้องภายล้อนั่นเป็นภายโหภ่ายถอนนั่นซ้ำเป็นภายหางในคะ ก้วยกาอันในห้เข้าตีให้ฝัองเสียงง่ายๆในเข้าตีหลัดว่าเป็นผ่ายทอนยว่วก็ตั้งผ่ายล้อในค่าย้อนว่าหมกุมลมีสายล้มนั่นมันมีไอ้น้ำเสยยากวก็มันปั่นปวนเสยดสีกันเสยเฮให้เป็นมาอันเป็นออนแหงอิเล็กตรอนภายตั้งเนือนั่นในค่าเพราะว่ามันมีเอนแหงใหญ่มากหนมันตีส่งลงมาตั้งแต่ อันนั้นก็ส่งขึ้นตั้งเหนือในคะ่ะส่งกว่าจุภายอันมีหมายล้อนั่นในคะเพราะมันส่งลงมาตั้งแต่ในถึงอันเป็นภายล้อนั้นก่อีดก่อโตขึ้นมาเมื่อเส้นตั้งไปแคมแลบอิเล็กตรอนจากไลยแลนลงจุตีปืนลิ้นย้าก็อจากไลเป็นมาอันห้องว่าสายผ้าผ้าผ้าแม่ มันไว้เหลือเศส,สายตาคุณเฮาอันเฮาหันหนั้นเขาถามว่าวมันลูกตั้งเหลือเศเป็นสายแบบลงมาก้อยกาอจจ่าอําซนเจนนั้นมันลูกตั้งตายเศษขึ้นตั้งหนูในค่ะเมื่อบีเห็นกระเป๋บบาเจเกิดเป็นรองสายผ้าผ้า,ผาแบบเีเฮเฮาไพ่หมดตั้งเมืองดีเมืองนิวยอร์กอันให้แหงเหลือเศษเป็น นื้อวันนอกนี่ก็สังว่าไพยหมดในจึงอัมพอให้แห้งก็ยกาอันเป็นเนื้อมองหลงเนื้อเียงเช่นนั้นสังว่าไพยหมดในจึงมันเป็นอันหยาบยากขันใจเิ็ตเด็กเราก็เป็นอันซุ่มหลงซุ่มหลังเมือหนังคู่ของก้าขายอันใส่เนื้อดุยเย่นเช่นน้คู่ของตั้งหนำตั้งหลายอันจะเงินอันล้านอันแสนมันเสียก้าขายเช่นนั้นดีเลยซุ่มเยอะซุ่มหลงทิ้ติว่าในเนื้อฟลอริดามองอเมริกา ตั้งหองเป็นเมือ่งอันมีผ้าผ่าน้ำย่นเพื่อเสื่งใดเลยผู้มีปุญพรนลองการไฟฟ้าเขาจังเลยจัดเฮ็ดเป็นจุม้มผู้อันคดข้าลองสายฝ้าผ่าขึ้นมาลองอันเขาดีเฮ็ดได้เดดต้ตังเจอเฮอผ้าผ่าตังเจอหยอกเฮอผ้าผ่าลงมาดีเขาตั้งไว้ตอนตอนน่อตีเล็บเห็นหัว ย้อนสังเะไฟฟ้ากับปัญญามเลียวจึงเลยอ่อนออนต่อมันจุ้มเขาจึงเลยสร้างเมืองปอมขึ้นมาให้มีสายไฟเหนือฟ้าเลไตลินหัวหนะ้จาจุ้มเขาชื่อห้องว่าฟิวเบอร์ก์มันใจว่นว่าสายฟ้าฟ้าจางเตีสดเข้ามาตั้งดีอันลามอ่ำถึงนั่นก็เป็นสายไฟอันพังอยู่ไตลินนั่น จุ้มเขาก็อยู่ในเพเขเหมือนกันจุ้มเขาเดเจะหนูภัยตาเตเฮทาสายฟ้าฟ้านั้นฝ่าลงมาอีเมืองปอมอันเขาสร้างไว้หนูภอันเขาสร้างมานั้นขึ้นสูงเลยสีเหงพุทธอำนั้นสีเงเปยืนหลอกสายผ้านั้นก็เป็นเส้นต้องอันมัดติหนูภยแล้วก็ต่อลงมาตีปนลิ้น ว้นั่นจุ้มเขากอดจังมาปะตาเตะปล่อยหนูไผ่มือพองย้ำผลล้มแห้งตาปองใจง่ายบอกกลุ่มและสายล้มนั้นเข้ามาจากเนื้อเหมือนหนังหมักไพถัดลงอันมีไผ่หูไผ่หางอำนันไผ่ลำไพ่แหลงมือสายล้มเป่าเขาโค้นเสีเอ็นแห้งเขาใหญ่มาเขาเต้หมตึจันเข่าหากันลลยไผ่ถอนนั่นเตะเขาหาไา่ล้อนั่นติ๊ก หายร้อนนั่นทีอยู่ตั้งแต่ที่เปิ้นหลินหืออำนานก็ตั้งเหนือก็อยอจาจังไร้้องว่าผ้าผ่า ว่าเขาปล่อยขึ้นเมื um> ่อพ้องยํำเอ็นแฮ้วอ <oui> ิเล็กตรอนเอ็นแฮ้วไฟฟาตีในหมอกุ้มนั่นไปเต็มทนเลยจึงมันเตะอําเกิดเป็นมาสายฟาผ่าผ่าลงมาตีอันเขามากมันไว้นั่นสังว่ามันนำป้นตีในจึงเอ็นแห้มันใหญ่ปนตีในจึงมันเตะเกิดเป็นสายฟ้าผ่าผ้าแม่เปรเซมันเตะเฮ็ดฮก เปลนแห้งไฟฟ้านั้นพดปล่อยเสียตีไรเปิดแห้งหนึ่งโจมันสังดีก่อตโตเคลืนมากขึ้นโว้ยกะเขามีเครื่องอันคือแยมอันตัดดีเจ็ดด้วยเขาหัวเขายา้ำเลยพวกนี้ปล่อยหนู่ไข้ย้อนปืนให้เลยเครื่องมือเขาก่อตีไรคือแคมเยาก่ะเขาตีไรปล่อยเฮอร์แมนเขายา้ำมันดีนี้ We're only standing a few hundred feet from the lightning bolt and the rocket is fired, it goes up, it triggers this lightning bolt. Uh, that's an amazing, amazing thing that, that that could be done. And and every time I see it it still amazes me. Oh great trigger. That had a lot of current. <laughs> That's เม็ดซ้ายอันอยู่จำสายไฟนั่นมันยาสายผ้าผ่าซีมันไม่แห้งนันเลยสายไะนั่นก่อเจิ่มซีเพราะว่ามันกัดขึ้นไหนสายจะนั่นก่อเย็ยนเป็นแกวเย็ยนเป็นมันกว่าเป็นเป็นรองอันนี้อ้ามสภาวะอันเป็นมาเด็ด ูตีลองการจาน้วยเจอในเสฮิดเธจุ้มไปสายเขาหู่จักสายฝ้าผ่านํำขึ้นเด็กๆย้มเลี้ยวจุ้มเขาคัดใจตาเดะคู่จักมันย่อก็หาไหลาต่ตาเดะหกลงมันจุ้มไปสสยเขาหู่ว่าหมกกลุ่มผลลมนั่นมันหมกันง่ายเหมือนหนังปีธีหมักไพฑถรยอันใหญ่ก้อยกะว่ายังมีคอถูกเทียงกันลองว่าเป็นอีสังอันมาเฮ็ดเธอพัดจะได้เจ็บเพกันเล ต้องหันถึงข้อที่หนึ่งล้มอันพัดน้ำแข็งคืนดั้งเหนือเย่าก็หลงยะมาเขี้อันลงมาตั้งแต่พายากนเส่เฮเธอทาสองอันนั่แจกเพกันต้องหันถึงหมายที่สองล้มอันพัดคืนตั้งเหนือแหละล้มตั้งแต่เฮเธเป็นรองการแจกเพโตอนุภาคอันมีไว้อยู่เหนือจันกลางห้า สายฟ้า่า็กป็นอ็นแห่งไฟฟ้าอันแห้งใหญ่เย้ก็มันตีเข้าจู่อันจุงจันมันเลยเรือสิบเอย้ก็สังว่ามีอันจุงจันเพ่งเป้งกันก้อยเกาซ้ำสูงอันเป้งกันในจึงมันตีลงจู่อันสูงเรือสิบเอนั้นอ่อนตั้งหนึ่งต้นไม้เช่นนีนย้อนเปอร์เจ้าหนนหลย พ้องมือผ้าแม่ผ้าหลังน้ำแห้งมาเขาอย่าเบะเขาซ้อนอยู่แต่โฮมไม่ละละย้อนว่าเขาจังกลับให้หรือเสีอันเขาอยู่นอกโฮโดนไหมก็สังว่ามันผ่าลงตีกลางปางในจึงมันตีลงแจกเพยจ้อมปืนหลินนมือเขาไปงอมจ้อมกลางปางเช่นนั้นสังว่าเขามีแคปตินนะซอกตินเช่นน้นไหนเขาตีรถดพ่หรือเสอันไปตนร้ายอันอันใส่ซอกตินแคบตินเช่นไหน ซังวาเจ้าก่อออกตั้งกว่าปาโทปากาไหนถึงไปเขาอยู่ในโทในกะหนึ่งแค้นหลอดเพหรือเสอยู่ตั้งนอกย่อนเปว่าโทกานั่นอันหอตั้งนอกมันเป็นเลกแน่มันเตเฮ็ดให้อินแไฟฟ้าแหงสูงนั่นกว่าซ้อมเล็กอันหอตั้งนอกมันนั่นเสเตียมเข้าถึงก้ซังวาเขาอํายิบเล็กอันจับติดตกันตั้งเล็กหอตั้งนอกกาเฮานั่น สังว่าเจ้ากอยู่ที่เืินในจึงพ้องมือผ้าหลังผ้าแมพแห้งผลล้มแห้งในจึงอย่าเปอาัดนำ้ำเย่าเกาะยาเปยิบเล็กอันยาวออกกว่าต่อกันตั้งสายตั้งนอกย้อนเปือว่าสายน้ำแลสายเล็กจะไหนมันเป็นเซนต่างไหลภาภาปีเฮงก็บักไปดสิบนาซาเลอาเคอร์อมินเอหนึ่งศูนย์ เป็นเครื่องมินจ้าแต่เดจ้ามลองผ้าผ่ามินเข้าจูดีเนอร์วงกางผ้าผลล้มแห้งผ้าก็เลยผ่าเส่เครื่องมินเต๊ะลองว่าผ้าผ่าเครื่องมินนั่นอ่ำสู้ทุกธญาสิตาก๋วยกาะ่ะลองกันเจอตื้นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์กับปานใหม่เจอไหนล้มลอ้ลอมเสกวัวมันเด่ยมเพราะอดเพ